กองพลทหารปืนใหญ่ให้การต้อนรับคณะศึกษาดูงาน เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กองพลทหารปืนใหญ่ให้การต้อนรับคณะศึกษาดูงาน หลักสูตรปฐมนิเทศนายทหารใหม่ เหล่าทหารปืนใหญ่ รุ่นที่ สามสิบเจ็ด โดยมีพันเอกสาธิต แตงมีแสง รองผู้บัญชาการกองพลทหารปืนใหญ่ให้การต้อนรับ พร้อมทั้งเข้าร่วมการรับฟังการบรรยายสรุป ประวัติความเป็นมา ภารกิจ การจัด รวมถึงเกียรติประวัติการรบที่สำคัญของหน่วยจากนั้นคณะศึกษาดูงานหลักสูตรปฐมนิเทศนายทหารใหม่เหล่าทหารปืนใหญ่รุ่นที่ สามสิบเจ็ด เยี่ยมชมการสาธิตอาวุธยุทโธปกรณ์ของหน่วยภายในกองพลทหารปืนใหญ่รวมถึงคุณลักษณะขีดความสามารถของยุทโธปกรณ์แต่ละชนิดโดยมีการบรรยายและมีเจ้าหน้าที่อธิบายและตอบข้อซักถามอย่างละเอียดสร้างความสนใจให้แก่คณะศึกษาดูงานหลักสูตรปฐมนิเทศนายทหารใหม่เป็นอย่างมาก ครบครันทันข่าว Breaking News ข่าวต้นชั่วโมงในระบบเคเบิลทีวีกองพลทหารปืนใหญ่